สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อการสื่อสารในโลกยุคนี้ค่ะ ที่ข้อมูลมันเยอะแยะไปหมดเลย โดยเฉพาะในบริบทที่สำคัญมากๆ อย่างวงการทหาร ลองนึกภาพองค์กรใหญ่ ๆ อย่างกองทัพบกสหรัฐนะคะ เขาต้องสื่อสารยังไงให้มันชัดเจน แม่นยำ ทันเวลา ทั้งกับคนข้างใน คนข้างนอก ท่ามกลางข่าวจริงข่าวลวงที่มันไปเร็วมากจริง ๆ ค่ะ อันนี้น่าจะท้าทายมากๆเลย
ใช่ครับ เป็นความท้าทายที่ใหญ่มากจริง ๆ ครับ ในยุคข้อมูลข่าวสารแบบนี้
ค่ะ หัวข้อของเราวันนี้ก็เลยจะมาดูกันค่ะว่า แนวคิด กลยุทธ์ เบื้องหลังสิ่งที่เขาเรียกว่ากิจการสาธารณะ หรือ Public Affairs เนี่ยของกองทัพบกสหรัฐเขาทำกันยังไง โดยข้อมูลเรามาจากเอ่อคู่มือปฏิบัติงานภาคสนาม หรือ Field Manual เอฟ เอ็ม สาม หก หนึ่ง ฉบับล่าสุดเลยค่ะ
อ๋อ เอฟ เอ็ม สาม หก หนึ่ง ตัวนี้เป็นเหมือนคัมภีร์หลักของเขาเลยนะครับสำหรับงาน Public Affairs
ใช่ค่ะ เอกสารทางการตัวนี้แหละค่ะ ที่เราจะมาคุยกันวันนี้ เป้าหมายก็คือเอ่อไม่ใช่แค่มาเล่าว่าคู่มือเขียนอะไร แต่เราอยากจะลองดูว่าแก่นจริง ๆ มันคืออะไร มีมุมมองอะไรที่น่าสนใจ ที่ทำให้เราแบบอ๋อทำไมเขาทำแบบนี้ กลไกเบื้องหลังวิธีที่กองทัพสื่อสารกับคนทั่วไป กับกำลังพลเขาเอง แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ เขาจัดการกับข้อมูลผิดๆในยุคนี้ยังไง
ครับผม
เอาละค่ะ การสื่อสารขององค์กรระดับโลกแบบนี้มันก็น่าจะซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจมากนะคะ มันคงไม่ใช่แค่แถลงข่าวธรรมดา
ถูกต้องเลยครับ มันคือการสร้างความเข้าใจ สร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็ที่สำคัญคือสนับสนุนภารกิจให้สำเร็จด้วยครับ กิจการสาธารณะหรือ พี เอ นี่แหละครับ คือหัวใจเลย สิ่งที่เราจะคุยกันไม่ใช่แค่เขาทำอะไร แต่คือทำไมทำไมหลักการพวกนี้มันสำคัญ และมันส่งผลต่อภาพรวมยังไงบ้างครับ
งั้นเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่าค่ะ พอพูดถึงกิจการสาธารณะหรือ พี เอ ในบริบทกองทัพบกสหรัฐเนี่ยเอ่อจริง ๆ แล้วหัวใจหลักของมันคืออะไรคะ ตามคู่มือเล่มนี้
ถ้าเอาตามที่คู่มือเน้นย้ำเลยนะครับ แก่นของ พี เอ ก็คือการสื่อสารทุกรูปแบบเลยครับ ที่มุ่งสร้างแล้วก็รักษาความไว้วางใจกับความเชื่อมั่น ทั้งจากคนในกองทัพเอง แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันคือจากสาธารณชน ชาวอเมริกันแล้วก็นานาชาติด้วย เป้าหมายหลักจริง ๆ คือการให้ข้อมูลครับ ให้ข้อมูลที่ถูกต้อง แม่นยำ ทันเวลา
การเน้นเรื่องการให้ข้อมูลนี่น่าสนใจนะคะ เพราะบางทีเราอาจจะคิดว่า เอ๊ะสื่อสารทหารน่าจะเน้นโน้มน้าวสร้างภาพอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
อันนี้เป็นจุดที่ละเอียดอ่อนมากครับ คู่มือก็ยอมรับนะครับว่าบางที พี เอ อาจจะมีผลเชิงโน้มน้าวบ้างแหละ แต่เขาขีดเส้นใต้ชัดเจนเลยว่า ต้องระวังมาก ๆ ไม่ให้กลายเป็นโฆษณาชวนเชื่อ หรือ propaganda เพราะถ้าเป็นแบบนั้นปุ๊บ ความน่าเชื่อถือที่เป็นหัวใจสำคัญ มันจะหายไปทันทีเลยครับ จริง ๆ มันมีกฎหมาย Title สิบ ของสหรัฐด้วยซ้ำที่บอกว่ากองทัพมีหน้าที่ต้องให้ข้อมูลประชาชนอเมริกันอย่างเปิดเผย ตราบใดที่ไม่กระทบความมั่นคงนะครับ
อ๋อ แปลว่าความโปร่งใสการให้ข้อมูลนี่คือพื้นฐานสำคัญเลย
ใช่ครับ แล้วก็เหตุผลสำคัญอีกอย่างที่ทำให้ พี เอ บทบาทเยอะมากตอนนี้ ก็คือสภาพแวดล้อมข้อมูลข่าวสารเนี่ยแหละครับ มันซับซ้อนมีข้อมูลเท็จเยอะมาก คู่มือบอกชัดเลยครับว่า พี เอ คือเครื่องมือหลักอันนึงเลยในการต่อต้านข้อมูลที่ผิดพลาดหรือ misinformation ที่ผิดโดยไม่ตั้งใจ กับข้อมูลบิดเบือนหรือ disinformation อันนี้คือตั้งใจหลอกลวงเลย
ค่ะ
การให้ข้อมูลที่ถูกต้องออกไปเร็วที่สุดเนี่ย คือวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันไม่ให้เรื่องเล่าผิดๆมันเข้ามามีอิทธิพลได้ครับ เหมือนทำงานเชิงรุกในสงครามข้อมูลเลย
เข้าใจภาพรวมแล้วค่ะว่า พี เอ คือสร้างความน่าเชื่อถือผ่านข้อมูลที่ถูกต้อง แล้วก็เป็นเครื่องมือสู้กับข้อมูลเท็จด้วย ทีนี้ถ้าลงรายละเอียดอีกนิดค่ะ กิจกรรมหลักๆ ที่หน่วย พี เอ ของกองทัพบกสหรัฐทำจริง ๆ มีอะไรบ้างคะ
ครับ คู่มือเขาแบ่งกิจกรรมหลักๆ ไว้ ห้า ด้านครับ คือ หนึ่ง. การให้ข้อมูลสาธารณะหรือ Public Information อันนี้ก็ตรงๆเลย สื่อสารกับสื่อกับคนทั่วไป สอง. การให้ข้อมูลภายในองค์กร หรือ Command Information อันนี้คือคุยกับกำลังพล ครอบครัวเขา สาม. การสร้างความผูกพันกับชุมชน หรือ Community Engagement เช่น จัดกิจกรรมไปร่วมงานต่างๆ สี่. ทัศนสารสนเทศ หรือ Visual Information หรือ วี ไอ พวกภาพถ่ายวิดีโอต่างๆ และสุดท้ายอันนี้น่าสนใจเป็นพิเศษ คือการประสานสอดคล้องการสื่อสารของผู้บังคับบัญชา หรือ Commanders Communication Synchronization ชื่อย่อคือ ซี ซี เอส ครับ
ขอเจาะบางอันนะคะ อย่าง Command Information การสื่อสารภายใน ดูเผินๆเหมือนเรื่องข้างใน แต่คู่มือเขาเน้นอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
จุดที่น่าสนใจมากที่คู่มือเน้นเลยนะครับ คือในยุคดิจิตอลแบบนี้เนี่ยแทบไม่มีอะไรเป็นความลับภายในแบบสมบูรณ์ได้อีกแล้วครับ ข้อมูลที่คุยกันข้างใน ไม่ว่าจะเป็นนโยบายใหม่คำสั่งหรือข่าวทั่วไป มันพร้อมจะหลุดออกไปข้างนอกได้ตลอดเวลา ผ่านโซเชียลมีเดียผ่านการบอกต่อ
อ๋อ ค่ะ
ดังนั้นเวลาจะสื่อสารภายในเนี่ยต้องคิดถึงผลกระทบภายนอกไปพร้อมกันเลย ต้องระวังคำพูด เนื้อหาไม่ต่างจากตอนคุยกับสาธารณะเลยครับ
แปลว่าเส้นแบ่งระหว่างสื่อสารภายในกับภายนอก มันเบลอลงไปมากเลยนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วเครื่องมือที่ใช้ก็สะท้อนเรื่องนี้ด้วย มีตั้งแต่ระบบจัดการเนื้อหาภายในโดยเฉพาะเลย ไปจนถึง D W I T S ที่เป็นเหมือนคลังภาพ วิดีโอทางการของกระทรวงกลาโหมที่เผยแพร่สู่สาธารณะได้ด้วย แล้วก็แน่นอนโซเชียลมีเดีย อันนี้เป็นช่องทางสำคัญทั้งในและนอกไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
แล้ว Visual Information หรือ วี ไอ ล่ะคะ มีอะไรน่าสนใจกว่าแค่การถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอไหมคะ
ความสำคัญของ วี ไอ ในคู่มือนะครับ ไม่ได้อยู่ที่แค่มีภาพ แต่อยู่ที่ความถูกต้องความน่าเชื่อถือของภาพนั้นครับ ไม่ว่าภาพจะมาจากทีม พี เอ เอง หรือจากหน่วยถ่ายภาพในสนามรบที่เรียกว่า ComCam หรือแม้แต่จากโดรน สิ่งที่เขาเน้นมาก ๆ คือคำบรรยายภาพหรือ Caption แล้วก็ข้อมูลประกอบภาพหรือ Metadata ต้องเป๊ะมาก ๆ ครับ
เป๊ะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ เพราะภาพวิดีโอพวกนี้เขาถือเป็นบันทึกราชการ ที่อาจจะถูกเอาไปใช้อ้างอิง หรือแม้กระทั่งถูกขอดูได้ตามกฎหมายเสรีภาพข้อมูลข่าวสาร หรือ เอฟ โอ ไอ เอ เอฟ โอ ไอ อาร์
อ๋อค่ะ
ดังนั้นถ้ามันมีอะไรผิดพลาดในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ย มันอาจจะส่งผลกระทบใหญ่ได้เลยครับ
ฟังดูแล้วทุกอย่างต้องเป๊ะมาก ๆ จริง ๆ นะคะ แล้วกิจกรรมที่ ห้า ที่บอกว่าน่าสนใจเป็นพิเศษล่ะคะ ซี ซี เอส เนี่ยมันคืออะไรคะ ฟังดูซับซ้อนนิดๆ
ซี ซี เอส เนี่ยแหละครับ คือกลไกสำคัญที่เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันเลย มันไม่ใช่แค่กิจกรรมเดียวนะครับ แต่มันเป็นกระบวนการวางแผน ประสานงาน เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างที่หน่วยทำที่หน่วยพูดออกไป ไม่ว่าจะเป็นเอ่อแถลงการณ์ของผู้บังคับบัญชา ข่าวที่ปล่อยออกมา ภาพลักษณ์ที่เห็น การปฏิบัติการในสนาม หรือแม้แต่การกระทำของทหารแต่ละคนเนี่ย มันสอดคล้องกันหมด แล้วก็สนับสนุนเรื่องเล่า หรือ narrative หรือแก่นสารทีม ทีม ที่อยากจะสื่อออกไป
อืม
ลองนึกภาพเหมือนเป็นวาทยากรนะครับ ที่คอยคุมให้เครื่องดนตรีทุกชิ้นในวงบรรเลงไปในทางเดียวกันพร้อม ๆ กัน
เหมือนคุมธีม คุมสารทั้งหมดให้ไปทางเดียวกัน
ใช่ครับ และคนที่มีบทบาทนำในกระบวนการ ซี ซี เอส นี้ก็คือนายทหารกิจการสาธารณะ หรือ พี เอ โอ พี เอ โอ เนี่ยแหละครับ ที่ต้องทำงานใกล้ชิดกับฝ่ายเสนาธิการอื่น ๆ เพื่อให้การสื่อสารกับการปฏิบัติการมันเสริมกัน ไม่ใช่ขัดกันเอง จุดสำคัญอีกอย่างคือ ต้องแยก ซี ซี เอส ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ พี เอ โอ ออกจากปฏิบัติการที่เน้นการโน้มน้าวกลุ่มเป้าหมายโดยตรง อย่างเช่น ปฏิบัติการสนับสนุนข้อมูลทางทหาร หรือมิโซมิโซเนี่ยอันนั้นจะมีเป้าหมายมีกฎเกณฑ์ที่ต่างออกไปชัดเจนเลยครับ พี เอ จะเน้นสร้างความน่าเชื่อถือด้วยข้อมูลจริง แต่มิโซอาจจะใช้เทคนิคหลากหลาย เพื่อเปลี่ยนทัศนคติหรือพฤติกรรมของกลุ่มเป้าหมายที่เป็นปฏิปักษ์ครับ
ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะพอเห็นภาพรวมกิจกรรมแล้ว คำถามต่อมาคือ แล้วใครคือคนทำหน้าที่เหล่านี้ในกองทัพบกค่ะ โครงสร้างบุคลากรเขาเป็นยังไง ตัวละครหลักก็น่าจะเป็น Public Affairs Officer หรือ พี เอ โอ ที่พูดถึงเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พี เอ โอ นี่แหละครับตัวหลัก โดยทั่วไปก็จะเป็นนายทหารสัญญาบัตรระดับเอ่อพันตรีขึ้นไป หรือบางทีก็เป็นพลเรือนที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางเลยทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาโดยตรงของผู้บังคับบัญชาเรื่องการสื่อสารทั้งหมด
อ๋อค่ะ
เรียกว่าเป็นคนในวงในของผู้บังคับบัญชาเลยครับ เป็น personal staff
แล้วนอกจาก พี เอ โอ ที่เป็นเหมือนหัวหน้าทีมแล้วมีใครอีกคะ
กำลังหลักในการทำงานจริง ๆ ก็คือ นายทหารชั้นประทวน พี ไอ เอ ครับ เขาจะมีรหัสประจำตำแหน่งเฉพาะทางเลย คือ เอ็ม โอ เอส สี่สิบหก เอส แล้วก็มีพลเรือนในสายงานที่เกี่ยวข้องด้วยครับ พวกเขานี่แหละครับ คือคนที่ลงมือทำจริง ๆ ทั้งเขียนข่าว ถ่ายภาพ จัดกิจกรรม ดูแลโซเชียลมีเดีย
แล้วโครงสร้างองค์กรล่ะคะ มีหน่วยงาน พี ไอ เอ อยู่ในระดับไหนบ้างของกองทัพ
สำนักงานหัวหน้ากิจการสาธารณะ หรือ โอ ซี พี เอ ลงมาถึงกองบัญชาการระดับภาค กองทัพน้อย กองพล จนถึงระดับกองพลน้อยผสม หรือ บี ซี ที ซึ่งเป็นหน่วยรบหลักๆ เลย ที่น่าสนใจคือ นอกจากเจ้าหน้าที่ พี เอ ประจำหน่วยแล้ว เขายังมีแนวคิดเรื่องผู้แทนกิจการสาธารณะประจำหน่วย หรือ ยู พาร์ ส ยู พาร์ ด้วยครับ
ยู พาร์ คืออะไรคะ
คือทหารจากหน่วยอื่นที่ไม่ใช่ พี เอ โดยตรงนะครับ แต่เขาได้รับการฝึกอบรมเพิ่มเติม ให้มาช่วยงาน พี เอ ในหน่วยของตัวเองได้ เหมือนเป็นหน่วยหนุน ช่วยให้งานสื่อสารมันกระจายไปถึงระดับย่อยๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
โห เหมือนสร้างเครือข่ายคนทำงานด้านสื่อสารไปทั่วองค์กรเลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องครับ แล้วก็ที่น่าสนใจอีกอย่างคือ กองทัพบกสหรัฐเขาใช้ประโยชน์จากกำลังพลสำรอง Reserve แล้วก็กองกำลังป้องกันชาติ National Guard เยอะมากในงาน พี เอ มีหน่วย พี เอ เฉพาะกิจหลายแบบเลยครับ เช่น หน่วยสนับสนุน พี เอ เคลื่อนที่ หรือหน่วยปฏิบัติการกระจายเสียง ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในกำลังสำรองพวกนี้แหละครับ แล้วก็จะถูกเรียกเข้ามาช่วยหน่วยประจำการเวลามีภารกิจใหญ่ ๆ แสดงว่าเขายืดหยุ่นมากในการจัดการทรัพยากรด้านนี้นะครับ
แล้วบุคลากรเหล่านี้เขาไปฝึกกันที่ไหนคะ ให้มีมาตรฐานเดียวกันหมด
สถาบันหลักเลยนะครับ ที่ผลิตบุคลากรด้านการสื่อสารของกระทรวงกลาโหมสหรัฐทั้งหมด ไม่ใช่แค่กองทัพบก คือโรงเรียนสารสนเทศกลาโหม หรือ ดิ เอ เอฟ โอ เอส ที่นี่คือศูนย์กลางการเรียนรู้การกำหนดมาตรฐานสำหรับงาน พี เอ งาน วี ไอ ทั้งหมดเลยครับ เพื่อให้มั่นใจว่าทุกคนที่ทำงานด้านนี้ มีความรู้ความเข้าใจในหลักการแนวปฏิบัติที่มันไปในทางเดียวกัน
พอจะเห็นภาพโครงสร้างคนทำงานแล้วค่ะ ทีนี้ในทางปฏิบัติล่ะคะ มีกระบวนการทำงานหรือข้อควรระวังอะไรที่คู่มือเน้นเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
มีเรื่องที่คู่มือให้ความสำคัญมาก ๆ แล้วก็ลงรายละเอียดไว้เยอะเลยคือเรื่อง การอำนวยความสะดวกสื่อ หรือ Media Facilitation ครับ เพราะสื่อมวลชนก็เป็นช่องทางสำคัญมาก ในการสื่อสารไปถึงสาธารณะ คู่มือวางกระบวนการไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยครับ ตั้งแต่การวางแผนว่าจะให้สื่อเข้าถึงข้อมูลอะไรยังไง การเตรียมการ การดำเนินการจริง แล้วก็การประเมินผลหลังจากการทำงานร่วมกับสื่อ
ครับ มีรายละเอียดที่น่าสนใจนะคะ เช่น ถ้าเป็นการปฏิบัติการใหญ่ ๆ เนี่ย อาจจะมีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการสื่อหรือ เอ็ม โอ ซี ขึ้นมาเลย เป็นจุดประสานงานหลักกับนักข่าว มีการกำหนดกฎพื้นฐานหรือ ground rules ที่ชัดเจนสำหรับการให้สัมภาษณ์ หรือการที่สื่อจะเข้าไปฝังตัวหรือ embed กับหน่วยทหารในสนาม อันนี้ต้องตกลงกันให้ชัดเจน เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ไม่กระทบภารกิจ
ครับ รวมถึงมีกระบวนการที่เป็นระบบในการตอบคำถามสื่อ หรือ อาร์ ที คิว เพื่อให้ข้อมูลที่ถูกต้องและก็ทันเวลาด้วยครับ
ฟังดูเป็นระบบมาก ๆ เลยนะคะ แล้วเรื่องการฝึกอบรมล่ะคะ นอกจากฝึกคนที่เป็น พี เอ โดยตรงแล้ว มีการฝึกคนอื่น ๆ ในกองทัพด้วยไหมคะ
มีครับ แล้วก็สำคัญมากด้วยครับ คู่มือเน้นเรื่องการฝึกอบรมให้บุคลากรที่ไม่ใช่ พี อาร์ ด้วย อย่างเช่น การฝึกให้คุ้นเคยกับสื่อ หรือ Media Familiarization Training อันนี้เพื่อให้ทหารทั่วไปเข้าใจบทบาทของสื่อ รู้ว่าควรปฏิบัติตัวยังไงเบื้องต้นเวลาเจอนักข่าว หรือการฝึกอบรมโฆษกหรือ spokesperson training อันนี้สำหรับผู้บังคับบัญชาหรือคนที่ได้รับมอบหมายให้เป็นคนให้สัมภาษณ์โดยตรง อันนี้มีกำหนดคุณสมบัติแนวทางเตรียมตัวไว้ละเอียดเลยครับ
แล้วเรื่องที่ฮิตๆกันตอนนี้อย่างโซเชียลมีเดียล่ะคะ มีการฝึกเฉพาะไหม
แน่นอนครับ มีการฝึกอบรมเรื่องการใช้โซเชียลมีเดียอย่างเหมาะสมปลอดภัย หรือ Social Media Training เพราะอย่างที่คุยกันครับว่าข้อมูลมันไปเร็วมาก ทหารทุกคนที่ใช้โซเชียลมีเดียก็เหมือนเป็นตัวแทนกองทัพไปในตัว ดังนั้นต้องเข้าใจนโยบาย ข้อควรระวัง แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดเลยนะครับ ในทุกกระบวนการทุกการฝึกอบรม สิ่งที่ย้ำตลอดคือ การรักษาความปลอดภัยปฏิบัติการ หรือ โอ พี เอส ซี
โอ พี เอส ซี
ใช่ครับ ต้องมั่นใจว่าข้อมูลที่สื่อสารออกไปเนี่ยจะไม่ไปเป็นประโยชน์กับฝ่ายตรงข้าม หรือไปเปิดเผยข้อมูลสำคัญที่อาจจะเป็นอันตรายต่อกำลังพลหรือภารกิจได้ครับ
มาถึงประเด็นที่แบบว่าท้าทายที่สุดในยุคนี้เลยค่ะ การรับมือกับข้อมูลผิดพลาด misinformation แล้วก็ข้อมูลบิดเบือน disinformation ที่เราเกริ่นไว้ตอนต้น คู่มือ เอฟ เอ็ม สามหกหนึ่ง เขาให้แนวทางเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างคะ
ครับ คู่มือให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ๆ ครับ อย่างแรกเลยคือ เขาแยกความแตกต่างให้ชัดเจนก่อน misinformation คือข้อมูลผิดที่เกิดจากความเข้าใจผิด ไม่รู้ไม่ได้ตั้งใจ ส่วน disinformation อันนี้คือจงใจปล่อยข่าวเท็จเลยครับ เพื่อหลอกลวงหรือเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือ อันหลังนี่คือภัยคุกคามโดยตรงเลย
แล้วทำไม พี เอ ถึงต้องเป็นหน่วยงานหลักในการรับผิดชอบเรื่องนี้ล่ะคะ
เพราะวิธีที่ดีที่สุดในการสู้กับข้อมูลเท็จนะครับ ก็คือการชิงให้ข้อมูลที่ถูกต้องน่าเชื่อถือออกไปก่อน หรือถ้ามันมีข้อมูลเท็จออกมาแล้ว ก็ต้องตอบโต้อย่างรวดเร็วด้วยข้อเท็จจริง ซึ่งอันนี้คือบทบาทหลักของ พี เอ อยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
การนิ่งเฉยหรือปล่อยให้ข้อมูลเท็จมันแพร่ไปเรื่อยๆ โดยไม่มีการแก้ไขเนี่ย ถือเป็นความล้มเหลวในการสื่อสารเลยครับ ดังนั้น พี เอ ต้องทำงานเชิงรุก คอยติดตาม ตรวจสอบ และก็ตอบโต้ข้อมูลที่น่าสงสัย โดยเฉพาะในโลกออนไลน์นี่แหละครับ
มีกลยุทธ์หรือแนวทางอะไรที่น่าสนใจในการตอบโต้ไหมคะ
คู่มือพูดถึงความสำคัญของการสร้างเรื่องเล่าหรือ narrative ที่แข็งแกร่ง สอดคล้องกันของฝ่ายเราเอง ทั้งในภาพรวมภารกิจแล้วก็ในประเด็นย่อยๆ เพื่อเป็นเหมือนกรอบป้องกันข้อมูลเท็จ นอกจากนี้ยังเน้นการใช้ทัศนสารสนเทศหรือ วี ไอ พวกภาพถ่ายวิดีโอที่เชื่อถือได้เนี่ยมาหักล้างข้อมูลหรือภาพที่เป็นเท็จ อันนี้มักจะได้ผลดีมากครับ ที่สำคัญมากๆเลยคือ การประสานงานอย่างใกล้ชิดกับหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับข้อมูล เช่น หน่วยข่าวกรองหรือหน่วยสงครามไซเบอร์ เพื่อให้การตอบโต้มันเป็นไปอย่างเอ่อบูรณาการและก็มีประสิทธิภาพสูงสุดครับ
โห การสู้ในสมรภูมิข้อมูลนี่ซับซ้อนจริง ๆ นะคะ ต้องทำงานร่วมกันหลายฝ่ายเลย
ใช่ครับ แล้วก็ต้องรู้ทันกลยุทธ์ที่ฝ่ายตรงข้ามอาจจะใช้ด้วย เช่น สร้างเอกสารปลอม ใช้กลุ่มองค์กรบังหน้า หรือพยายามปั่นหัวสื่อ ให้เสนอข่าวเท็จอะไรแบบนี้ครับ ซึ่ง พี เอ ต้องเท่าทัน แล้วก็ต้องระวังเรื่องความแตกต่างทางวัฒนธรรมด้วยนะครับ เพราะสิ่งที่เราสื่อสารออกไป อาจจะถูกตีความต่างกันไปในแต่ละสังคมได้
ค่ะ มีข้อพิจารณาพิเศษอื่น ๆ นอกเหนือจากประเด็นหลัก ๆ ที่เราคุยกันมานะคะ ที่คู่มือพูดถึง
มีประเด็นเรื่องการทำงานในสถานการณ์พิเศษครับ อย่างเช่นการสนับสนุนหน่วยงานพลเรือนในการรับมือภัยพิบัติในประเทศ หรือที่เรียกว่า ดี เอส ซี เอ อันนี้ พี เอ จะมีบทบาทสำคัญมากในการสื่อสารกับประชาชน แล้วก็ประสานงานกับหน่วยงานอย่าง FEMA ซึ่งมันจะมีข้อกฎหมาย มีแนวปฏิบัติที่ต่างจากการไปปฏิบัติการนอกประเทศครับ
ครับ นอกจากนั้นก็มีรายละเอียดเชิงเทคนิคที่น่าสนใจด้วยนะคะ เช่นการที่หน่วย พี เอ เนี่ยต้องขออนุญาตต้องจัดการเรื่องเครื่องความถี่วิทยุสำหรับอุปกรณ์สื่อสารของตัวเอง ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ตามใจชอบ
อ๋อเหรอคะ
ครับ แล้วก็มีการเน้นย้ำเรื่องความจำเป็นในการประสานงานกับหน่วยงานภายนอกอื่น ๆ ด้วย เช่น กระทรวงการต่างประเทศ หรือพวกองค์กรพัฒนาเอกชน เอ็น จี โอ ในบางภารกิจ อันเนี้ยก็แสดงให้เห็นว่างาน พี เอ มันไม่ได้อยู่แค่ในวงทหารอย่างเดียวนะคะ มันเชื่อมโยงกับหน่วยงานอื่น ๆ เยอะมาก ตอนทั้งหมดแล้วทำให้เห็นภาพเลยนะคะว่า งานกิจการสาธารณะหรือ พี เอ ของกองทัพบกสหรัฐเนี่ยมันมีมิติที่ลึกซึ้งซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย สรุปสั้นๆก็คือ หัวใจหลักคือ สร้างความไว้วางใจผ่านการสื่อสารที่โปร่งใส ถูกต้องทันเวลา การประสานทุกเสียงให้เป็นทำนองเดียวกัน แล้วก็การทำงานเชิงรุกในสภาพแวดล้อมข้อมูลข่าวสารที่ท้าทาย โดยเฉพาะการต่อต้านข้อมูลเท็จนะคะ
ถูกต้องเลยครับ สิ่งที่ผมคิดว่าเป็นแก่นที่สำคัญที่สุดเลย ที่สะท้อนออกมาจากคู่มือเล่มนี้นะครับ คือความเข้าใจที่ว่าความน่าเชื่อถือหรือ credibility เนี่ยคือสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดในการสื่อสาร การสื่อสารที่รวดเร็ว ถูกต้องสม่ำเสมอ มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิค แต่มันเป็นปัจจัยชี้ขาดความสำเร็จของภารกิจ แล้วก็เป็นรากฐานความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างกองทัพกับสังคมที่เขาต้องรับใช้เลยทีเดียวครับ
ก่อนจะจากกันวันนี้ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักหน่อยนะคะ ในโลกที่ข้อมูลข่าวสารมันเร็วแรงแล้วก็ไร้พรมแดนขนาดนี้ หลักการโครงสร้างกระบวนการต่างๆ ที่กองทัพบกสหรัฐวางไว้ในคู่มือเล่มนี้ ซึ่งก็ถือว่าทันสมัยมากแล้วนะคะ มันจะเพียงพอไหม แล้วจะต้องปรับตัวยังไงอีกบ้าง เพื่อรับมือกับความท้าทายของการสื่อสารในอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า หรืออีกมุมหนึ่ง การที่เราได้เห็นแนวทางที่เป็นระบบมาก ๆ ขององค์กรใหญ่อย่างกองทัพ ในการจัดการการสื่อสารแบบนี้ มันทำให้เรามองข่าวสารเกี่ยวกับทหาร หรือแม้แต่การสื่อสารขององค์กรอื่น ๆ ในมุมที่ต่างออกไปบ้างหรือเปล่าคะ ลองนำไปคิดต่อกันดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ
ขอบคุณครับ